เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ตรงนั้นแหละ อืม ปิวละล่องเลย โอ้ ขนปิว ขนปิว ฟ้าใสจะคลอดลูกแล้วนะคะทุกคน แล้วดูตอนนี้ก็คือ ฝนก็ตกฟ้าก็ร้องหนักมากเลยนะ ขนปลิวเต็มกรงเลย เป็นไงมั่ง เดี๋ยวหาอะไรมารองกรงให้ อุ้ย คุณแม่เริ่มถอนขนแล้วเด้อ เตรียมตัวรับหลาน หลานน้อยหลานน้อย ฝนก็ตกฟ้าก็ร้อง เดี๋ยวหาอะไรรองกรง คนฟ้าร้องหนักมากเลยนะตอนนี้ อันนี้ที่น้องกินอยู่อ่ะ มันจะเป็นหญ้าถั่วนะคะทุกคน หญ้าถั่วคาวาเคสเนาะ เราก็เอามาให้คุณแม่เขากินก่อนระหว่างที่รอเด็กๆคลอดออกมานะคะ เอาจริงๆไม่มีหญ้าอัลฟาฟาแหละ ก็เลยเอาหญ้าถั่วมาให้คุณแม่กิน ลมพัด ว่าไงคะคุณแม่ ขี้ตา เดี๋ยวเอาขี้ตาออกก่อน โอ้ย ขนติดตาหนูเนี่ย ระวังหญ้าทิ่มตาด้วยนะเวลากินอ่ะ เอาไปนี่ เอาไปนี่ เอาไว้ตรงนี้ <laughs> เอาไว้ตรงนี้ อืม ก็แม่จะไว้ตรงนี้ไหม นะ ไม่ต้องย้าย เอาไว้ตรงนั้นแหละ <laughs> เปรียวกราด เอาขนมาใส่ เอาไว้ตรงนี้ <laughs> เอาไว้ตรงนี้ จะเอาไว้ตรงนี้ ดื้อเว้ย เอาไว้ตรง <laughs> ตรงนี้มันเกะกะไง ฮะ ไม่ฟังด้วยนะ หันหลังให้ด้วยนะ เอาไว้ตรงนี้ได้ไหม เอาไว้ตรงนี้แหละ จะเอาไว้ตรงนี้ <laughs> งั้นเอาไว้ตรงนี้ก็ได้อะ เอาไว้ตรงนี้ นะ เอาไว้ตรงนี้เนาะ ดีไหม ดูทำหน้า หน้าตาจริงจังมาก คลอดเร็วๆนะ อยากเห็นแล้วว่าหนูจะออกสีอะไรบ้าง รอบนี้เอาสวยๆนะ รู้เปล่า อย่าเพิ่งหลับสิเฮ้ย คุยด้วยอยู่เฮ้ย ฮะ คุยด้วยอยู่ อย่าเพิ่งหลับ อันนี้เราให้เป็นถั่วคาวาเคสไปก่อนนะคะ เติมน้ำนมให้คุณแม่ไว้ก่อนที่เด็กๆจะออกมาเนาะ หญ้าถั่วคาวาเคสนะมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับกระต่ายที่เขาท้องอยู่นะคะ ก็จะได้ช่วยเสริมน้ำนม อันนี้จริงเราก็ไม่มีหญ้าอัลฟาฟาที่เป็นเส้นๆด้วยแหละ แต่ก็มีประโยชน์เหมือนกัน ลองเอาไว้ลองรังให้เขาได้ ให้เขากิน กินด้วยลองรังด้วย อย่าฉี่ใส่ละกันนะจ๊ะ อีหนูน้อยนะ มันแพงเด้อล่ะเด้อ เดี๋ยวนี้อาหารแพงนะจ๊ะน้อย ไหนดูท้องซิใกล้ออกยัง ขอดูหน่อย ขอดูนิดนึง อุ้ย นมเต่งมาก รีบออกเร็วๆ ตื่นเต้นแล้ว ไม่ได้จับเบบีน้อยนานแล้วนะ นะ ถ้าคลอดลูกจะเรียกนะ จะเรียกนะ นะ จะคลอดแล้วเรียกหนูนะ รู้เปล่า คลอดแล้วเรียกด้วยนะ ไปแล้วนะ ก็ติดตามดูนะคะว่าฟ้าใสเขาจะออกสีอะไรบ้าง แล้วก็จะออกมากี่ตัว หลังจากที่พักไปตั้งหลายเดือนนะคะ ประมาณตั้งแต่ต้นปีจนนี้ถึงปลายปีพอดี ออกลูกปีละสองครั้งก็พอแล้วนะ ร่างกายจะได้ไม่โหมหนักมากนะคะ ดีไหม ดูเหนียงอ่ะ ดูคอ มีเหนียงเปล่า มีเหนียงอ่ะ ฮะ คลอดให้อยู่รอดปลอดภัยทุกตัวนะ เดี๋ยวมาดูใหม่นะ นะ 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 เจ้าคุณแม่ จับนมหน่อย จับนม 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 ไปละ